สำหรับใครที่อยากจะหาร้าน Robux rate ดีนะครับผมขอแนะนำร้านชัยบอกนั่นเองครับผมร้านชัยบัคเองนะครับผมเป็นร้าน Robux ระบบกลุ่ม rate ห้าระบบ ไอ ดี Pass rate หกถึง rate เก้านะครับผมใครที่อยากจะเติมนะครับก็มาเติมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็มีระบบแบบว่าสุ่มของรางวัลแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็เติมเงินนะครับถ้าใครอยากจะทำนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคครับหากใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม rate ดีนะครับผมขอแนะนำร้าน BLLIEBUX SHOP เองนะครับผมหรือว่าร้าน BLLIEBUX SHOP เองนะครับผมเป็นร้านรับฟาร์ม rate ดีๆนะครับผมนะก็จะมี Blox Fruits นะครับผลปีศาจ Blox Fruits นะครับแล้วคิงพีซสกายบ็อกโรกูนะครับผมอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะใช้บริการนะครับผมก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมโอเค
โอเคนะครับผมก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วนะครับ NEO GAMING นี่เองนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Stand Upright นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับอาจจะเสียงมึนหน่อยนะครับว่าอัดตอนเช้านะครับก็ขอโทษด้วยรายการนี้ครับผมวันนี้ผมจะมาบอกนะครับ trick การฟาร์มนะครับแล้วก็จุดฟาร์ม quest นะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับแล้วก็การเล่นแบบเบื้องต้นนะครับในคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนี่ครับผมโอเคนะก็นะครับสำหรับสิ่งแรกที่คนเข้ามานะครับก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับว่ามันเป็นแบบโจโจ้เองนะครับผมทุกคนเข้ามาก็นะครับไม่มี Stand แน่นอนนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำให้หาเก็บ Stand นะครับซึ่งมันจะได้เป็นธนูแบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะเขียนว่า Stand Arrow นะครับซึ่งมันจะปักไว้อยู่ตรงแถวๆตรงที่ผมเจอบ่อยก็จะเป็นตรงโจทาโร่นะครับก็จะอยู่ประมาณแบบว่าตรงนู้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งมันก็จะเกิดบ่อยๆนะครับแล้วก็นะถ้าใครอยากจะเปลี่ยน Stand ก็โลคาตรงสว่านนะครับหรือตรงนี้ก็มีนะฮะซึ่ง Stand ก็จะเกิดตรงนี้นะครับเนี่ยเกิดตรงนี้เลยนะครับเป็นธนูนะเป็น Requiem Stand ที่ผมเจอ <laughs> อันนี้คือ Requiem เลยเนี่ยนะครับผมซึ่งก็จะมีตรงนู้นด้วยนะครับซึ่งตรงนู้นน่ะจะเป็นแบบธนูเกิดด้วยเหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งมันก็จะเกิดอยู่รอบ map นะครับใครที่หาเจอนะครับก็ให้รีบใช้เลยนะครับผมคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะโอเคครับผมแล้วก็นะครับจุดความจุดฟาร์ม quest ที่หนึ่งนะครับผมนั่นคือจุดไอ้นี่นะครับผมคือจุดตรงถ้ำนะครับผมหรือว่าจุดของแวมไพร์นั่นเองนะครับผมคือตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นจุดของโจลูโนโจบาน่านะครับผมเป็นเลเวลหนึ่งนะครับก็รับแล้วก็ตีไปนะครับผมรับรับแล้วก็ตีพวกนี้ไปสามตัวนะฮะซึ่งก็ตีไปนะครับแค่นี้นะครับผมสามตัวเองนะครับผมโอเคพอเราเสร็จแล้วพอเราตีเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากลับไปส่ง quest นะครับผมโอเค ให้เราเดินกลับไปส่ง quest เลยนะครับผมแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะตีแล้วมัน quest เสร็จแต่มันไม่ใช่นะครับต้องกลับไปส่ง quest ก่อนนะครับผมโอเค แล้ว quest ก็จะเสร็จนะครับผมแบบนี้นะครับโอเคครับผมแล้วก็นะ ต่อไปนะครับ quest level ห้านะครับหรือว่า quest ต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาดูเลยกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับ quest เลเวลห้าแล้วนะครับ ซึ่ง quest เลเวลห้าจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่นะครับผมจะอยู่ใกล้ๆกับเอ่อถ้าเราเดินจากตรงนั้นมาใช่ไหมครับนั่นก็คือแวมไพร์ใช่ไหมผมขอปิดนี่ก่อนเลยกันให้ความชัดนะครับ เราเดินออกมาจากตรง quest เลเวลหนึ่งโจลูโน่นะครับให้เราเดินตามถนนมานะครับผมตรงมานะมาตรงอันนี้นะครับผมจะเป็นทางเลี้ยวนะแล้วมันก็จะมีแบบภูเขาที่มีไอ้ดีโอเดินอยู่นะครับโอเคแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ เอาเอาง่ายๆคืออยู่ใกล้ๆกับรถสว่านนั่นเองนะครับผมที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ซึ่งแบบมันก็ไม่ใหญ่มาก วิธีการหามันก็หาเจอได้ง่าย ๆอยู่นะครับ ผมโอเคเอ้ยไม่ใช่ผมจะไม่ใช้ stand โอเคผมลองตีดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมนี่คือให้เรามาตีโจลูโนโจบานั่นเองนะครับผมโอเคแบบนี้นะครับ ให้ตีมันไปนะครับนะ เพราะว่าเราจะต้องฟาร์มตรงนี้ไปถึงเลเวลสักประมาณสิบห้านะครับผมที่ผมจำไม่ผิดนะโอเคพอเราตีเสร็จนะครับเราก็เอา quest มาส่งนะครับผมโอเคนะโอเคเราก็นะฟาร์มตรงนี้ไปจนถึงเลเวลสักประมาณสิบห้านั่นเองนะครับผมที่ผมจำได้นะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู quest ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับโอเคนะครับผมนี่ก็คือเลเวลสิบห้านะครับที่ต่อมาจากเลเวลห้านะครับผมก็ฟาร์มตรงนั้นได้ถึงเลเวลสิบห้านะครับแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับผมไอคนนี้มีชื่อว่าวิลเลียมนะครับผมนะเป็น shop นะ เอาไว้ขายของหรือว่าอะไรนะครับผมโอเคนะก็จะมีแบบของขายนะครับที่สามารถจะขายเราได้นะครับผมในตอนนี้นะใครที่มีเงินพอแล้วนะครับ ก็มาซื้อ stand แอโร่ได้นะครับผมผมว่ามันจะ drop จากตรงนี้นะครับผมโอเคส่วนในตัวนี้นะครับมันชื่อว่าแองเจโลนะครับถ้าใครที่แบบตีมันได้แล้วก็แนะนำให้มาตีนะเพราะว่ามันก็พอได้เงินพอได้ของอยู่นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมพาไปดู quest ก่อนเลยกันอันนี้คือพามาดู quest แบบว่าขายของก่อนนะครับโอเคนะครับผมจากหลังจากฟาร์มเลเวลห้านะครับให้เรานะครับฟาร์มจากเลเวลห้าไปไปเป็นเลเวลสิบนะครับผมนั่นคือตรงนี้เองนะครับผมจะเป็น noob นะครับชื่อว่า Error Slip นะครับผมไหมมันเป็นตัวรับ quest นะครับผมแล้วเราก็เข้าไปตีข้างในนะครับ เป็นผีนะครับเป็นชื่อว่าแบทจิกอดแบทจิบอสเองนะครับผมแล้วเราก็ฆ่าฆ่ามันไปนะครับผมโอเคไอตัวนี้ไม่โหดมากนะครับ เพราะว่าตายง่ายๆอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคชึบแค่นี้มันก็ตายละนะเรียบร้อยโอเคแล้วเราก็เอา quest มาส่งเหมือนเดิมนะครับผมโอเคย้ำนะรับ quest แล้วเอา quest มาส่งนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รับแล้วแล้วก็ไอ้นี่นะครับผมโอเคโอเคแล้วก็จะได้เงินหกร้อยแล้วก็ อี พี หนึ่งร้อยนะครับโอเคแล้วก็นะฟาร์มตอนนี้ถึงเลเวลสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าแล้วมั้งครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันว่าว่า quest มันเท่าไหร่โอเคครับหลังจากฟาร์มที่นั่นจนเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับให้ฟาร์มตรงนั้นจากเลเวลสิบนะครับไปถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นดีจะเป็นโจเซฟโจสตาร์นะครับผมที่คอยรับ quest อยู่นะครับนั่นก็คือให้มาตีดีโอนั่นเองนะครับผมซึ่งดีโอมันจะอยู่ด้านบนนี้นะครับโอเคก็ให้เราไปตีมันนะชึบใครที่กระโดดไม่ได้นะครับก็ไต่ไต่ขึ้นมานะครับมันจะมีบันไดอยู่ตรงนี้นะครับไต่ไต่ขึ้นมานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าตัวผม stand ผมมันไอ้นี่กระโดดได้นะครับ <laughs> ก็จะโกงนิดนึงนะครับโอเคเราก็มาตีมันนะครับผมโอเคหยุดเวลาไปชึบแล้วก็ตี ตีให้มันตายนะครับ แล้วเราก็เอา quest ไปส่งเหมือนเดิมนะครับผมโอเคชึบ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  ตีให้ตายเลย ตีแต่อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผมนี่แล้วเราก็ตีมันให้ตายเลยนะครับ อืม โอเค เรียบร้อยพอมันตายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอา quest มาส่งนะครับ เอา quest มาส่งกับโจเซฟโจสตาร์โอเคเราก็ส่ง quest ไป ชิปเรียบร้อยโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ฟาร์มถึงเลเวลสักประมาณห้าสิบหรือสามสิบเนี่ยผมไม่แน่ใจผมพาไปดู quest ก่อนนะครับ ก็นะครับฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ได้เงินได้เงินเยอะแล้วก็ได้ quest ได้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ คือหลังจากเลเวลสิบนะครับ ให้เรามาตีไอ้นี่ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตี ดี โอ นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะฟาร์มได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่าผมพูดผิดนะครับ เมื่อกี้ผมหาเลเวลสิบห้าอยู่เลยแต่ผมหาไม่เจอนะครับ โอเคผมเจอแล้วนั่นคือว่านะครับ ให้เราฟาร์มเลเวล สิบจาก ghost เมื่อกี้นะครับ จาก ghost ก็คือตรงนั้นนั่นเองนะครับ ผมโอเค ก็คือตรงนั้นนะครับถ้ำนั้นนั่นเองนะครับ ผมให้เราเดินตรงมานะครับ เดินตรงกลับมานะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงตรงป้ายจุดจุดเกิดนะครับ โอเค มันจะมีเขียนแบบนี้เยอะๆนะครับ แล้วให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า ออฟเฟ ห้า นะครับผมเป็นตัวรับ quest เลเวลสิบห้าเองนะครับผมก็ให้เราฟาร์มตอนนี้ถึงเลเวลยี่สิบห้า แล้วก็ไปฟาร์มกับท่าน ดี โอ นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผม แก้นิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับโอเคนะครับผมเลเวลต่อไปนะครับนั่นคือเลเวลสามสิบนั่นเองนะครับผมซึ่งเลเวลสามสิบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรง อิคุยาสุนะครับผมซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ ghost เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณนี้นะครับใกล้ๆกับ ghost เลยนะให้เรามาตีคิงคิมสันนั่นเองนะครับผมหรือว่าไอ้นี่เองเนี่ยยูชิ คิคาเกะคิระนะครับผมโอเคให้มาตีมันนะครับ จนเราเลเวลประมาณสักประมาณห้าสิบหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูเลเวลก่อนนะครับโอเค ให้เราฟาร์มตรงนี้นะครับไปยาวๆนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมพาไปดูเลเวลต่อไปก่อนเลยกันนะครับผมโอเค สามสิบมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราฟาร์มจนถึงเลเวลสักประมาณห้าสิบนั่นเองนะครับผมนะให้เราฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับผมนะให้เราฟาร์มจากเดินจากตรงนั้นนะครับ จากบอสคิระตรงนั้นนะครับสีสีขาวให้เราเดินตรงมานะครับ ตรงมาตรงท่านดีโอนะครับ พอเราตรงมาเราก็จะเลี้ยวเราก็เจอกับ quest นี้เลยนะครับ เป็น quest ชื่อว่าโลฮานคิชิบีนะครับ ให้เราไปตีตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรกากนะครับผมโคตรกากจริง คือตัวนี้กากโคตรนะครับผมโอเค คือมันกากมากเลยมันไม่ได้เก่งเลยนะครับ ดูดิ ผมต่อยไม่กี่ทีก็ตายละกากกว่าดีโอเยอะเลยนะครับผมโอเคนะ ให้เราฟาร์มตั้งแต่จากนั้นมาถึงตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราผมพาไปดู quest ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเลเวลห้าสิบห้านะครับซึ่งมันไม่ใช่ quest นะครับผมแต่ว่ามันเป็นที่เอาไว้ขายของนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็นะครับมีน้อง เอฟ ซี ผมได้บอกว่าไอ้ตรงนี้เอาไว้ขายแบบว่าพวกแบบซอสมะเขือเทศที่มัน drop ตามพื้นเองนะครับผมเป็นสว่านนะซึ่งมันไม่ใช่รับ quest นะครับเป็นแบบว่าไปฆ่าใครนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเป็นเอาไว้ขายแบบ ketchup อะไรมานี้ครับผมที่ เอฟ ซี ผมบอกนะโอเคครับผมก็ใครมีก็เลเวลห้าสิบห้าแล้วก็มาขายได้นะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เลเวล ฟาร์มเลเวลห้าสิบแล้วใช่ไหมครับให้เรามาฟาร์มเลเวลห้าสิบห้านะครับผมนั่นคือเจนเปรีนะครับหรือว่าไอ้นี่นะโปโลนาเรฟนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ให้มารับ quest แล้วก็ตีกับไอ้พวก monster นะครับผมซึ่ง monster ก็น่าจะเป็นประมาณแถวๆนี้แหละมั้งนะก็นะครับให้เรามารับ quest กับมันตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะเป็น quest ที่เอาไว้ตีนะครับผมโอเคนะนะเลเวลห้าสิบห้านะครับใครที่ฟาร์มจนเลเวลห้าสิบแล้วก็มาฟาร์มเลเวลห้าสิบห้านั่นเองนะครับผมโอเคครับนะครับหลังจากที่เราฟาร์มเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะครับให้เรามาฟาร์ม ดี โอ เนี่ยนะครับผมซึ่งเป็น quest นะครับให้เรามาฟาร์มมันนะครับผมโอเคนะแล้วก็ไปไล่ตี monster นะครับผมตามที่มันสั่งนั่นเองนะครับผมโอเค เลเวลเจ็ดตรงนั้นครบถึงเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับให้เรามาฟาร์มเจ้ามูฮัมหมัดอับดุลนะครับผมซึ่งเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับให้เรามาฟาร์มมันนะครับผมโอเคนะฟาร์มไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมไฮเอโรฟีกีนะครับซึ่งผม ขอพูดหน่อยละกันเพราะว่ามันโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมผมว่าผมก็ฆ่ามันยากอยู่นะครับแปลว่าใครที่ใช้ Stand พวกแบบว่าเดอะโวอะไรมานี้นะครับผมจะฆ่ามันค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามี skill ปามีดนะครับซึ่ง skill ปามีดมันก็แรงนะครับแรงแบบแรงมากๆเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะประมาณนี้เลยนะซึ่งถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสตายแบบสูงๆแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเคนะถ้าใครอยากจะฟาร์มนี้ก็ครับก็นะก็น่าจะโหดอยู่แล้วล่ะนะครับผมโอเค ชึบหยุดเวลาก่อนแล้วก็ warp ไปชึบโอเคนะหลังจากฟาร์มตรงนี้เลเวลประมาณเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับให้เรามาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับ หลังจากฟาร์มตรงนั้นจนถึงเลเวลเก้าสิบนะครับให้เรามาฟาร์มตรงนี้นะครับโจลูโนโจบาน่านะอันนี้นั่นเองนะครับผมให้เราฟาร์มไอ้สามตัวลูกกระจอกแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็ไม่เก่งมากหรอกนะครับผมตีมันก็ตายแล้วแน่นอนนะครับซึ่งมันไม่เก่งมากหรอกนะครับถ้าใครอยากจะมาตีมันก็ให้เลเวลสูงดีกว่านะครับผมโอเค เลเวลเก้าสิบนะครับแล้วเราก็ฟาร์มมันไปนะครับผมนะ จนเลเวลเรามาขึ้นร้อยกว่าๆนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมนี่คือการฟาร์มเวลแบบคร่าวๆที่ผมแนะนำมานะครับผมซึ่งมันจะมีเลเวลที่ผมไม่ได้แนะนำไปนะคือโจซุเกะนะครับผมซึ่งโจซุเกะผมไม่แนะนำให้ฟาร์มนะครับผมเพราะว่ามาเลเวลสี่สิบบวกแต่ว่าผมถ้าที่เวลามันก็ไม่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งก็ที่ผมแนะนำไปก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เองนะครับผมซึ่งก็ผมจะบอก quest ทั้งหมดในนี้ก็หมดแล้วนะครับโอเคแล้วก็ quest ที่เหลือนะครับเป็น quest แบบว่าเลเวลแบบเกินเกินร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบฟาร์มเวล แบบลงดันอะไรประมาณนี้นะครับผมสีม่วงนะครับผมไม่แนะนำนะครับหรือว่าใครจะฟาร์มก็ได้นะครับแต่ว่านะต้องเลเวลเยอะหน่อยนะครับก็ผมบอก quest หลักแล้วกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ครับผมนายขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนและบ๊ายบายเจอกันครับผม See you again อย่าลืมนอนในนะจ๊ะ เชียร์เพียผม